เอาครับวันนี้ ดัมกรีนบุกถึงโรงพักเลยครับวันนี้ งานปรับภูมิทัศน์ฮะวันนี้ รกไปหน่อย ท่านผู้กำกับมาใหม่ดูแลอย่างดีเลยฮะวันนี้ ระวังติดนะเนี่ย ดินมันแฉะนะฮะปรับเกือบหมดแล้วฮะนี่สะอาดอ้าน ฝาท้ายหลุดครับนี่ตรงนี้ก็สอเซฟสลักใด
โอ้ สวัสดีครับ ผมโซเซฟสลักการครับ
<laughs> นี่ครับมาครับสอเซมนิ่งมากอะ นี่ฮะคนใส่หมวก สองช่องครับนี่น่าจะเป็นพ่อลูกกันฮะช่องดัง ตอนนี้แซงหน้า Che Chef แล้ว <laughs> เอาคือได้ถอดฝาพี่
ต้อง
แล้ว
คือได้ถอดฝา
ก็ช่วยขนขยะปานวมครับ
อ๋อ อันนี้เสร็จยังนี่
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวใส่อีกรถหนึ่ง
โอ้มาตอนเสร็จอีกแล้วใส่อีกเที่ยวได้อีกเที่ยวครับนี่มาทันเวลาอย่างเงี้ย
ได้อยู่อีกสองเที่ยว
ลุยเองฮะนี่พี่ดำกรีน ทิ้งฝาท้ายวันนี้แกบุกลงพักครับแกไม่กลัว
นี่เรื่องเบี้ยได้ประตู
ฮะ
เบี้ยอะไรเลยนะดูก่อน
อ้าว โอ้ไม่ได้ช่วยยกเลย ดูวิธีการเทคนิคการยก ฝาท้ายของดำกรีนฮะนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ยกทีละข้างวะเอามาทีละข้างตรงนี้ก่อน
จะช่วย
ร้อนร้อนร้อน
ตรงนี้ ให้นี้ก่อน
ว่าใช้แมคโครยกดีกว่าไหม
หนึ่งช่วยได้อยู่ฮะนี่
ไม่ค่อยยกยังไง
ก็เอามาเทียบ
มาเดินไป
ฮะ
ยกข้างหนึ่ง
มันจะได้มีช็อตเด็ดด้วย
ไป แบคโฮช่วยยกฮะ จาก ถอดฝาท้ายเราดูจะใช้แบคโฮยกฝาท้ายขึ้น ใส่ให้ดำกรีนคืนนะเนี่ย จากเปิดฝาวิ่ง ต้นไม้ อ๋อ รถช่วยครับช่วยยกระวัง แนวไหนล่ะต้องไปอยู่ฝั่งนู่นหรือเปล่า ตักต้องตรเข้าไปได้ ถอยไปอีกครับ ไม่
ไปเดิน
ไอ้รถแบคโฮเดินไปอีก
อ๋อมันออกมา
มันคุยไม่ได้ดิ แบคโฮต้องถอยหลังอีก
ยกใส่นี่นะ
เอายกใส่ ได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวผมไปช่วยยกก่อน ช่วยยกก่อน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมัน
หนักนะ ระวังระวังด้วย
รอเด้อ
ยกขึ้นนิดนึงฮะยกอีก โอเค เนี่ยเข้าล็อกไหมเอ่ย ระวังระวัง ระวังมันหล่นด้วยเด้อ
วาง
ห่าง
ตรงนี้ตรงนี้
ขาหน่อย
แบบนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนนะขึ้นก่อน ลงเลยเอาลง
อีกนิดหนึ่ง
เดี๋ยวอย่าไปเด้อ
ใส่ก่อนใส่ก่อนตรงไหนใส่ได้ใส่ก่อน
เอาไม้นะครับช่วยมันยี่ไม้กับไม้ผูก
อ้าวโอเคเอา
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะเข้าล็อกแล้วครับ ขอบคุณซอเซฟสลักใด
ก่อนวะเดี๋ยวเอาออก
ไปใช้ประกับก่อน
ใส่สลักก้อน
ยอดเลยครับ
แต่อันนี้ต้องให้ซอเซฟใส่นะครับเพราะมันเป็นสลัก ยาฉายาซอเซฟสลักใด
ยอดครับยอดครับ
<laughs> สลักมือ นี่ฮะปรับภูมิทัศน์
เดี๋ยวจะเอาที่ดินให้ ไม้กิ่งไม้เอาไว้ให้ก็
เดี๋ยวรอดูขึ้นดินอีกรถฮะ
เอาที่เรียนออกเลย
มิส อังกิน นะตุงวันนี้ไม่ได้วิ่งนี่อ๋อไม่ได้ขุดนี่
พูดครับ
อ๋อ
เขามาช่วยวิ่งขยะเขานี่แหละ
อ๋อฮะ
ขาดไปหลายเที่ยวแล้ว
เอาออกเลย
นี่ฮะ
แย่
ไม่มีเวลาว่างนะช่วงนี้ หลังจากมีแบคโฮมาก็งานรัดตัวเลยฮะ สุดยอดฮะนี่ ร้อยฮะหนึ่งผลงาน